แม่พันธุ์ตัวนี้อย่างสวยนะครับอย่างสวย
ครับ
ดูหน้าครับ อย่างโหดเลยนะ ทางเขาสวยมากนะครับตัวนี้แม่ดาวลุงเนาะ
ไม่ดาวครับ
แม่ดาวเป็นน้องของใหญ่ห้างนานะครับ
ใช่ครับลูกไม้งามอ่ะ
เป็นลูกไม้งาม
ไอ้ลูกแม่นาง
ลูกไม้งาม
เฮ้ยลูกไม้งามดิ
ลูกไม้งามกับดาวเนาะ
ครับ
ดาวซีพีนะครับ
กับดาวทีพีเป็นน้องไอ้ใหญ่ห้างนา
น้องใหญ่ห้างนานะครับแม่เดียวกัน ตัวนี้ผลงาน มีไหมฮะผลงานไปอยู่ไหนบ้างเอ่ย
มีครับไปอยู่บ้านยายกุ้งตวง
กุ้งลาดยาวเนี่ยนะ
ครับ ที่อยู่ในฝูงชื่อนางอ่ะ เขาเรียกอ่ะ
ตัวนี้โดนแบ่งไปที่กล้องข้อของพี่กุ้งเนาะ
ครับ แล้วผมแบ่งไปให้เสี่ยวิทย์ ไอ้เสี่ยแคทตวงแต่เสี่ยแคทให้น้องทาดาไปมั้ย
ลูกของแม่ดาวเนี่ยนะ
ครับ
โอ้
เนี่ยลูกชายเขาอะ
ตัวนี้อ่างลึกมากนะลุงเนาะ
ครับ
จุดเด่นหน้าเขาสวยนะครับ อ่างอย่างลึกเลย นี่ครับ ตัวนี้น้องใหญ่ห้างนานะครับแม่เดียวกันนะครับ แม่ไม้งามตัวนี้ก็อยู่กับเฮียเติมนะครับอยู่ชลบุรีนะครับ เดี๋ยวว่างๆจะเข้าไปอัปเดตให้ดูนะครับที่เข้ากันกับ เจ้าฉลามชนนะครับเจ้าต้นกล้านะครับ สูงใหญ่มากนะครับตัวนี้ น่าจะ150 50บวกเรื่องลุงเนาะ
ครับครับ 50 กว่า
50 บวก ตอนนี้ท้องยังเอ่ย
ไม่แน่ใจนะพี่เพราะลูกมันก็นั่นแล้วมันก็น่าจะท้องนะ
มันก็ปล่อยด้วยกันมันก็ผสมกันอะเนาะ
ใช่ครับเพราะตัวผู้ไม่ได้ผูกเลยอยู่ในฝูงอะ
ลูกควายนี่แบ่งทุกตัว
ครับ
แบ่งทุกตัวแม่พันธุ์ไม่แบ่ง
ไม่ยัง
<laughs>